กิดอะไรขึ้น ทำไมเกาหลีใต้ประกาศกฎอัยการศึก แต่ยุติลงภายใน 6 ชั่วโมง คำนี้ดี Word of the Day วันนี้เสนอคำว่า martial law martial law หรือกฎอัยการศึก เป็นคำสั่งพิเศษจากประธานาธิบดี ที่ให้อำนาจกับทหารเพื่อทำอะไรก็ได้ มักจะประกาศในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย เช่นสงครามหรือการจลาจล But yesterday in South Korea, the declaration of martial law created widespread chaos. This is because the country has not implemented martial law since 1979, following the assassination of its then military ruler. โดยประธานาธิบดียุนซอกยอลอ้างเหตุผลว่า เป็นการปกป้องประเทศจากภัยคุกคามของกองกำลังคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือ แต่หลายฝ่ายก็ตั้งคำถามว่าจริง ๆ แล้วการ declare martial law ครั้งนี้ เป็นการทำเพื่อเอื้อประโยชน์ส่วนตนหรือไม่ เพราะช่วงที่ผ่านมาประธานาธิบดียุนซอกยอลเผชิญแรงกดดันทางการเมือง ทั้งจากการไม่มีเสียงข้างมากในสภา ผลักดันนโยบายไม่ได้ และแรงกดดันจากนอกสภา จากข่าวฉาวของคิมกอนฮี ภรรยาของเขาในข้อหาทุจริต The critics say that he might have done this because he has nothing to lose. So what happened next? The military surrounded parliament in an attempt to block dissenting politicians. However, citizens quickly gathered in protest, and lawmakers acted swiftly, voting to oppose the martial law declaration. And in just 6 hours, martial law was over. Martial law ครั้งนี้คือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่เกิดขึ้นกับสังคมเกาหลีในศตวรรษที่ 21 ชาวโลกก็ได้แต่ตั้งคำถามว่า อนาคตของยุนซอกยอลและเกาหลีจะเป็นอย่างไร What do you guys think about this? I'll talk to y'all later.